มีกี่คนนะ หมดหมด
อาจจะมีอีกตี้นะระวังเด้อ
เหมือนจะเคลียร์หมดแล้วว่ะ
มันเคลียร์แล้วมั้งตีแรกอะ
โอเค
ไหนนะสวัสดีครับพี่ไม้สวัสดีครับ สโมกเก็บของกันดีครับ
เป็นคนเหลือเยอะเนี่ย เฮ้ยน้อยพอแล้วมั้ง อะไรเหมือนจะมีคนบินไม่มีเอาหลักฐานปะ
ไอ้เหี้ยชุดผมแม่งแบบ
ต้องคุยแล้วกันนะ
พี่เห็นว่าดูข้างๆดิ เกินอ่ะ
เออ
ใครนะ
อลังการอ่ะ
พี่น่ารักเกินและใจดีเกิน
แต่คนสี่ยิงยากมากเลย หนักเบา
คลิปนั้นใช่ปะ
อืม
ได้มันสเปรย์อ่ามันใช้
คลิปนี้ red dot แม่งโคตร god อะ
ไอ้กิมเนี่ยมันสเปรย์ระยะไกลไม่ได้เว้ย
ดีครับน้อยสวัสดีครับ
พวก scope ไกลอะ scope ไกลมันเล่นไม่ได้เลย
กิฟเบาดีไหมถ้า red dot ดีนะนิ่งนะนิ่งเลยอะระยะไกลๆอะผมก็เพิ่งรู้แต่ถ้าเกิดใช้พวกคูณสามอะไรเงี้ยผมว่าเป็นกิฟอย่างอื่นดีกว่า
ใช่ใช่ มัน ปรับมาเหมือนจีนเลย
เอ้ยแฟร์
Watch out!
เอ้ยอย่างนี้เอ้ยผมถือผมถือสองกิฟดีป่าววะ
จีนนิ่งกว่านี้อีก น้ำหนักเบาอ่ะ
ไม่ดีถ้าถือสองกิฟอะ
ทำไมอะก็ไม่ก็เอาไว้นี่ไง
เพื่ออะไรอยากรู้
ใส่ red dot
red dot ว่างั้นมึง
เออ
red dot กิฟไหนเราก็ยิงได้หมดแหละน้อย
ไม่มันคมกว่าพี่
ไม่แต่มันนิ่งจริงไงมันรู้สึกมันนิ่งจริงอยู่นะ
เออ นิ่งจริง
ถ้ามึงแบบว่าขนาดนั้นก็ได้ไม่มีใครว่า
เอากว่าจะยิงทีเราเราก็ไม่ได้ยิงแบบทีทีป่ะ
เออน้อยเมื่อวานมึงหนีไปไหนมาทำไมมึงต้องหนีไปไหนบอกกูหน่อยดิ
และ อ่ะ ผม
มึงหนีไปไหนมา
ดูพี่ซ้อมไง
มา เฮ้ย บอกมาสิ
ดูพี่ซ้อม
ไม่
ผมนั่งดูอยู่ มีเกมหนึ่งอะไรซันฮอคที่พี่วิ่งมาจากบ้านตรงข้าวเอ้ยตรงไอ้นะฮาตินอะ แตก
ฮาติน
โดนตีพิโก้อะ
ฮาติน
ได้เกมหนึ่งเกมมิลามาพี่ก็มาแตกตรงเนี้ยไอเนี่ยมาข้างหน้าเราเนี่ยบ้านเนี้ย
โก
Watch out!
เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้บ้านขวา
เอาแล้วเห็นมึงไม่ ซ้อม
Watch out!
ดูไงผมตั้งใจดูพี่อยู่
ตั้งใจดูด้วย
น้ำมันจะหมดวะขับหน่อยเดได้ไหม
ปกติพี่ใช้แต่กิฟต์ตรงแต่กิฟต์ไหนพี่ก็ยิงดีดหมด <laughs> เรื่องนี่สามเหลี่ยมเก่าผมว่าดีดีสุดละ
เดี๋ยวมาหายตัวก่อนปิ้ง ไหนลองทด ไหนทดลองให้ดูหน่อยเอ้ยเอาอย่างดี
ผมเปลี่ยนรถเดียว
ไม่แฟร์อยู่แถวๆนี้แหละ
คันนี้มันเสี่ยงเกินไป มันที่สามสิบสี่สิบอ่ะพี่ ขอบคุณดาวสามสิบห้าดวงนะคะพี่กิฟต์มาให้ขอบคุณนะ
นี่ไง ขอบวงนู่นน่ะเห็นปะ
ขอบคุณครับ ไม่เป็นคนครับ
ขยันยิงขอบวงด้วย
โคตรปั่นอะไอตี้ไอตี้นั้นมาข้าวพี่อ่ะน้อยเห็นใช่ปะเมื่อวาน
เห็นแล้วตี้
ที่มาดักสะพานอ่ะ
ตี้จัดดูอยู่ผมก็ดูเกมนั้นน่ะดูทุกเกมอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นอ่ะ
ผมอยากดูแบบเออเวลาพี่ซ้อมกันเป็นไงบ้าง
เฮ้ยน้อยวิ่งอยู่ตรงนี้น้อยน้อยตรง mark ตรง mark ตรง mark
ยิงฟรีปะ
Watch out!
ไปขึ้น buggy ขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยน่ะตรงนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
แล้วผมลอง test red dot เดียว สองตี้
เฮ้ยมันดมกันอยู่เอ้ยดมเหี้ยหรอมันกินกันอยู่
นี่ผมจะเล่นแต่ red dot นะจะลอง test ดูว่ามันดีจริงหรือเปล่าพี่รัฐจะเปิดจุดทำไมล่ะ
เฮ้ยหัวแตกหัวแตก
Marked a location.
หัวแตกหัวแตกไปแล้ว
น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งไอ้ตัวชุดเหลืองด้านบนซ้าย
อ๋อ
ใช่ตอนนั้นเราหัวแตก ระวังโดนขวายิงนะ
โห ขวาโดนไปดัดเดียวเอง เฮ้ยมันขับรถมา
กำลังไปช่วยเด้อ โดนหลังเหรอ
ใช่
มันล้าดไปแล้วเหรอ เอาศพศพไอ้ตัวเหลืองน้อยซ้ำยัง
หน้าผม ชิดเลยชิดเลย
Watch out!
พอพอ
มีอีกที่ตรงนี้มีอีกที่ตรงนี้
Watch out!
ใช่เหรอ
เออพี่เห็นมันมีอีกตัวหนึ่ง
ไม่ตีนี้เหรอที่มัน ไม่มันวิ่งมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันอยู่ขอบอันนี้เลยเว้ยขอบวงเลย มีหรือเปล่าวะ ตอนนี้ขับรถมาดูดิ ทำไมพี่เปิ้ลเป็นคนดีจังครับ
ดีนะสวัสดีครับพี่พี่มิ้นสวัสดีครับ น้ำมันเราจะหมดว่ะคันเนี้ย
มีน้ำมันอยู่
เฮ้ยผมมีรถนี่หว่า
ทำไมนี่มันขึ้นบักวะมารับหน่อยดิ
นี่รถมันมีเยอะแยะเลยพี่
เชี่ยวงเจ็บนะวงหน้าน้อยไปด้วย
รถเราอยู่ไหนวะ
พี่คิวไปด้วย
เอ็งขับไปหน่อยเดี๋ยวเติมมันก่อน
อ่ะรถเราอยู่ไหนวะ ไปคันนั้นแหละ หาว่าเจอ
อุ้ยพี่ไม่ได้มองทาง
Marked a vehicle.
วงไปเขาหน้าวะ
อะไรคำนั่น คำนั่น น้อยหลังเข้ามึงอะ
นะ
หยอกหยอก
ไม่เห็นคนเลย
มองอะไรมองท่อไม่มองทางเจ็ด ไม่มองไม่มองท่อนะมองมองเธอด่ะเฮ้ยพี่พี่คิววิ่งอยู่พี่
Marked a location.
เห็นอะไรเห็นอะไร
ตัวหนึ่งตรง mark เลย ไม่น็อกได้ไงวะ
โอ้ยสองก็บอกไม่น็อกเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
คิวเอ็มสองสิบยิงมา
<laughs>
พี่คิวยิงโดนป่ะไอตัวไอตัวนั้นอะ
ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหน
ยิงโดนไปสองเม็ดเอง
สองเม็ดแล้วยิง เอส แอล อาร์ ไปอีกเม็ดหนึ่งอะเข้าเข้ากระบาลมันไอ้เข้าตัวมันอะ
มันอยู่ไหน เอ้ยมันอยู่ไหน พี่
Watch out!
รอบตัวเลย
โอเค
ตรง mark ตรง mark
รอบตัวเลยพี่สโมกอยู่ใจเย็น อุ้ยเห็นเหรอ ไม่ยิงไม่ได้พี่อยู่ใน
คิวรถหลังมา จอดบ้านจอดบ้าน
ข้างบนน้องไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลย
พี่คิวเรามาเคลียร์หลังวะ ขึ้นเนินมาละ ชิบหายละ
โดนจากไหนยิงวะเนี่ย
บนเนินบนเนิน
แต่พี่คานไปนะ
จะสโมกให้แป๊บนึง
เนินไหนวะ
เนินบนหัวน้อยหันมามองหน่อย
ดูอยู่ไม่เห็น
น็อกหนึ่ง
มองไม่เห็นว่ะพี่อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตรงหิน
หงุดหงิด
บนเนินน็อกไปหนึ่ง
ต้องต้องฆ่าตัวนั้นก่อนวะ
โอ้โหสามนัดว่ะ
แป๊บนึงนะ สองวิสองวิ
เราไปเดินช้อนจากขวาได้พี่ แล้วมันค้ำไหมนะ
ได้ได้
การระเบิดแล้วกัน
ตามเลย
ไม่เคี่ยมันโผล่มา
ตรงนี้ตรงนี้
โคตรเจ็บ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งมาดินี่คุณสี่นูซี่เข้าสิงว่ะตรงหินน็อกนะ
เอาเดี๋ยวผมเล่นซ้ายให้
มีสายใกล้สุดด้วย
ซ้ายได้ตัวน้อย น็อกน็อก เฮ้ยมึงออกดิ สวนแม่งติดตีน
ไปหลังมา
โอ๊ยแม่ง ต่อไป
ไอ้มันเหลือตัว เอ็ม สองสี่ อ่ะ ตรงผมอะ เจอละวิ่งมาแล้ว
ตายตายนอกวง
เรือไหนอีกอะ
คุณสี่แม่งของจริงว่ะ
ปิดช่วยลิงแม่งยิงอย่างยากเลยเฮียเป้าแม่งไม่ช่วยเลย
ดิวพยายามเชื่อคนอยู่ เหนื่อยอยู่นะต้องคุมมันอะ
เออแล้วสเปรย์ก็สเปรย์ไม่โดนสเปรย์เมื่อกี้สเปรย์เลยดอกพี่สเปรย์โดนเม็ดเดียวเม็ดสองเม็ดเอง กาก ผลแล้วไปคิดถึงสภาพจีนแม่งสเปรย์โดนทุกนัดแล้วแบบช่วยดิ
เออใช่ที่
เชื่อ
ไปโดนทุกนัดทุกเออทุกนัดจริงอะ ใครเข้ามา
ไปดู
เออ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับทุกคน
ไม่เห็นคนหรอพี่
เจอปะ
ไม่เจอไม่เจอ บ้านปะวะปูนปะ
เดี๋ยวก็เจอ คนเหลือแค่นี้เอง
สี่ตัว
มันเต็มตี้ป่าวะ
ถ้าเต็มมันน่ายิงมาบ้างไงเนาะ
เราดูพี่กิวตายแล้วก็รู้เลย
เฮ้ยมันยิงกันอยู่
นี่ไง
นู่นนู่นพี่พี่กิวรถจอดอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้บอกกันอยู่
เห็นแล้ววิ่งขึ้นเนินอยู่น้อย
ไหนวะ อ๋อเห็นละ ที่มันหมด
ตามอยู่ตัวนึง
อืม
คูณสี่แม่งของจริงว่ะ น้อยเราต้องเล่นคูณสี่แล้วว่ะ
อืม งั้นถอยถอยไปเนินนี้เลย
Watch out!
แต่ตัวเดียวแล้วตัวท้ายเรารัดตอนนั้นเลย
เออตัวท้ายละ
ไอพี่เคไมพี่เคไมเอาดิ
ไปเลยไปเลยข้างบนพี่ข้างบน
Watch out!
โอ้โห
เอาได้กูอีก
ยิงโดนไปสองนัดอ่ะพี่รัดลัด
ไม่ได้ลัด มั่ว อ่าเป็นคนกินไก่อีกแล้ว มาดิ
โอ้โหอีกแล้วเหรอสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่งดาวเป็นกำลังใจกันได้นะ
ไอ้คุณสี่แม่